ว่า อาร์ ซี แปดสิบ จะเล้าแรงขนาดไหนครับของเบสิกนะครับคันนี้
คือถ้าพวก อาร์ ซี ร้อยเห็นนี่ป๋าจะบอกว่าไง
ก็ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับของเป็นร้อยก็ไม่กลัวครับผมแปดสิบครับ
อ๋อคันนี้แปดสิบแต่
คันนี้แปดสิบซีซีครับ
ไม่กลัวหรอป๋า
ไม่กลัวครับลองได้ครับ
เฮ้ย นี่คือตรงรุ่นเหรอป๋า
สองรุ่นสองรุ่น รุ่นยันคนขี่
โอ้ ว้าว <laughs> โคตรเร้าใจเลยเป็นไงบ้างป๋าความรู้สึก
นิดนึงนิดนึงแหม
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเด็กขึ้นไปห้าปีแล้วเนี่ย
ผมไม่กลัวครับกลัวครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Two T Motorbike ตอนนี้ผมอยู่ที่คลังของดิดมอเตอร์หรือป๋าดิดมหาชัยที่เราคุ้นเคยกัน ผมมีความตั้งใจนะเว้ยคือแบบว่าป๋าเขาส่งสัญญาณกระซิบเล็กๆผ่านทางแชทมานะครับว่าเบครับรถเสร็จแล้วน้องอย่างนั้นอย่างนี้รถเสร็จแล้วไอ้หนุ่มซึ่งไม่ใช่รถในนี้ <laughs> ไม่ใช่รถข้างใน แต่เป็นรถ อาร์ ซี ของผมนั่นเองอ่ะมามา เอ้าป๋าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดไมค์ครับตามสเต็ปครับ
ครับโอเค
โอเค ป๋า วันนี้ นำเสนออะไรบ้างเอ่ย
ก็วันนี้ก็เป็นรอยนำเสนอนะครับว่ามาดู อาร์ ซี นะ
อ่าฮะ
ลูกลูกในไซส์ครับดูว่า อาร์ ซี แปดสิบ จะเล้าแรงขนาดไหนครับของเบสิกนะครับคันนี้ก็
ใช่ใช่ของผมนะ
โม modify
เอ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ย
อ่าอีกนิดนึงสเตอร์มาจากสามสิบหกก็ลงเป็นสามสิบสองครับ
อ๋อ
ก็มันจะเหลือเหลือเกินไปแล้วเดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์ครับ ขวัญใจเด็กๆขวัญใจเด็กๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดให้ดูครับ
ไหนป๋า อันนี้นะ
ครับ
มองใกล้ๆจะมีคำว่าผมไม่กลัวเฮ้ย
เอ่อ อ่า นิดนึงครับ
ประโยคดัง อือสติกเกอร์ แล้วแต่ท่านท่านอาจารย์จะติดไว้ตรงไหนให้ผม
ตรงนี้เลยครับ
โอ้ยเอาตรงเอาตรงนี้เหรอป๋า
เอาเอาเอาให้เห็นกันชัดๆเลยผมไม่กลัวครับ
อ๋อ คือ คือถ้าพวก อาร์ ซี ร้อยเห็นนี่ป๋าจะบอกว่าไง
ก็ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับของเป็นร้อยก็ไม่กลัวครับผมแปดสิบครับ
อ๋อคันนี้แปดสิบแต่
คันนี้แปดสิบซีซีครับ
ไม่กลัวหรอป๋า
ไม่กลัวครับลองได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ตอนนี้ไม่ค่อนข้างจะ
ยังไงครับป๋า
เสียแล้วนะมันจะกระเด้งกระเด้งหน่อยครับ
เวลาขี่ถึงนี่
อ่ามันจะแหมติดดึกดึกหน่อยกระเด้งไปแล้วครับ
เด้งคืนเลย มัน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 วนไม่ได้เนาะมันไม่เหมือนรุ่นอื่นเนาะ
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
โอ้โห
พอ
ป๋าไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนสตาร์ทให้ผมฟังหน่อย
พอพอพอได้ครับ
ขึ้นขี่เบิ้ลๆให้ผมดูเลยเท่เท่เท่เฮ้ย เฮ้ย
อาร์ ซี แปดสิบครับ
เสียงโหดมาก มาอีกรอบนึงอีก
เป็นรอยนำเสนอครับเป็นรอยนำเสนอครับ
อีกรอบหนึ่งป๋าเออสักหน่อยดิ อ่ะดับเครื่องเลยเสียงดังป๋านี่มันใช่เสียงแปดสิบเหรอ
อีกแล้วก็ แปดสิบครับ
เฮ้ย
นี่ดูเลยครับแปดสิบ
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แปดสิบรุ่นแรกครับสตาร์ทมือครับ
ป๋าทำอะไรกันมันบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมีสเตอร์ใช่ไหม
ก็ มีนิดนึงครับมีทำท่อครับแล้วก็เปลี่ยนคอท่อ
อ๋อนี่ไง
อ่าเปลี่ยนคอท่อใหม่ครับให้มันเป็นตัวตัวร้อย
ครับ เออเออ
แล้วก็
ครับผม
อ่า modify ท่อ
โอ้โห
ก็เสื้อก็ทำนิดเดียวครับ
นิดเดียวอ่ะป๋า
ทำทำนิดเดียวครับ
โอ้
ไม่ต้องเยอะนะครับเด็กรุ่นหลังๆที่อยากจะดูของเบสิกนี่
นี่
ผมอยากให้
ฮะ
ค่อยๆทำครับ
ครับ
แล้วก็เซตตอนนี้เดี๋ยวเราจะเซตช่วงหลัง ให้ให้มันนิ่งเพราะอาร์
อ
ซี อ่ะมันืจะไม่ค่อยนิ่งช่วงไอช่วงท้ายเออมันจะย้อยๆหน่อยพอขึ้นแล้ว
ม จะย้อยๆหน่อย อ๋อครับ
คันนี้ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับแปดสิบผมก็คิดว่าอยู่ในเราประมาณร้อยสี่ห้าสิบครับ
ได้เหรอปะ
ได้ได้ได้แน่นอนครับ ท่อเดิม
อันนี้ อันนี้แสดงว่าป๋าลองแล้วหรือเปล่า
ก็ลองแล้วแต่คิดว่าได้แน่นอน
อ๋อฮะ ร้อยสี่ได้เหรอฮะ
ได้ได้แน่นอนครับ
แปดสิบซีซี
แปดสิบซีซีครับตัวนี้แปดตัวใหม่
นี่นี่นี่
ตัวนี้
อือหือ
มันจะแรงตรงตรงนี้ครับผมไม่กลัวครับ
<laughs> ผมไม่กลัวนะ
อ่าผมไม่กลัว
งั้นแสดงว่า อาร์ ซี ร้อยก็ผมไม่กลัวเลย
ก็ ไม่กลัวครับลองลองลองได้แบบเด็กๆอือฮึ
โอเค แบบว่าคุยกัน มามาเจอกันนะเจอคุยกันแล้วก็ลองสักสองสามเกียร์
อ่า อ่า
แต่นี่มีแค่สามด้วยเหรอป๋า
รถผมมีแค่สามเกียร์ครับสามเกียร์
โอ้แล้วสู้สี่เกียร์ได้ไหมอะ
ก็ต้องลองดูนะครับว่า
<laughs>
ของจริงก็ของน้ำจิ้มเป็นยังไงครับ
ไอ้
ให้รู้ว่าเออน้ำมันเครื่องเวลอยเรานำเสนอ
ครับผม
แล้วก็วิ่งวิ่งได้
ครับโอเคป๋า
วิ่งได้จริง
ป๋าก็ present ประมาณนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ทดสอบให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวเนาะ
ก็ อ่าให้ลองขี่ดูว่าเออทำไปแล้วอ่าไม่ต้องทำเยอะครับพวกนี้ลองดูครับเด็กรุ่นใหม่ๆ
เนาะ ครับ ครับ
ผมอยากจะให้ทำทำพวกนี้เอาเอาแค่สนุกเอาแค่สนุกพอ
ครับ
นะเอาแค่สนุกพอว่าเออมันขี่ได้จริงๆแล้วเราใช้งานได้
ครับผม ครับ
ทำใช้งานได้เราไม่ต้องไปใส่ท่อที่รบกวน
ครับ ครับ
ชาวบ้านเขา
ครับ
ให้มันเดือดร้อนเราก็ใช้ท่อเดิม
ครับ
modify เอาเสียงแค่จี๊ดจี๊ดนิดนิดก็พอ
อื ม แม่ อ่ะป๋าเฮ้ยเดี๋ยวป๋าขี่ก่อนลืมไปผมขออนุญาต เฮ้ยเอาจริงเอาจริงเอาจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปวนมาก่อน
<laughs> อันนี้คือตรงรุ่นเหรอป๋า
สองรุ่นสองรุ่น
ตรงรุ่นยันตัวขี่เลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยได้ได้ได้ ค่อยๆนะครับป๋าเออแต่ป๋ายังเก๋าอยู่ อันนี้ก็เพิ่มไปแล้วห้าแรงม้า ผมไม่กลัวเนี่ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ตัวมันไม่ก็ไม่หนักเท่าไหร่
เสียงเสียงเพราะอยู่นะฮะเสียงเพราะอยู่นะพี่เนาะ
ขี่รถไปรุ่นอาย
โอ้ เอาเรื่องอะป๋าป๋าดิดอะ โอ้ นี่ นี่คือคนอายุหกสิบกว่า โอ้โห หกสิบกว่า แกขี่ให้ดูเลยอ่ะตอนแรกผมเล่นๆนะเว้ยแบบว่าป๋าครับช่วยขี่ออกตัวเบาๆให้หน่อยนี่ไม่เลยมาละมาละไฟแดง ว้าว <laughs> โคตรเร้าใจเลย โอ้ย เป็นไงบ้างป๋าความรู้สึก
นิดนึงนิดนึงแหม
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเด็กขึ้นไปห้าปีแล้วเนี่ย เอ
<laughs>
อ
เออ
เมื่อกี้ป๋าหมอบเลยน่ะใช่ไหม
ลอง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 ดูลองดูลองดู
<laughs> เฮ้ย มันเลยมันเลย
ว่า อาร์ ซี แปดสิบ ว่าเป็นยังไง
เลยรู้แปดสิบเป็นยังไงเฮ้ย สุดยอดสุดยอดเอาเก็บเลยครับป๋าขอบคุณมากเป็นเกียรติมากๆครับ โอ้โหสุดจริงสุดจี๊ด โอ้ เดี๋ยวรู้ว่าแปดสิบเป็นยังไง คันนี้ป๋าซื้อต่อใช่ไหม
ครับตอนนี้จะซื้อต่อครับดูเจ้าของว่าเขาจะขายเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่า
ขายไม่ขายขายไม่ถูกนะ <laughs> ยังขี่ไม่เบื่อเลย
เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับ และถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆ หรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง ทู ที Motorbike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ